ใจ หาย เหมือนหัวใจจะหายไปเมื่อเธอนั้นต้องลา เสียงที่ฉันคุ้นเคยอยู่ทุกวันภาพที่ฉันเห็นจนชินอย่างนั้น คงไม่มีอีกแล้ว คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจเพิ่งจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้
ครับ ยกมือหน่อยครับ
น อยากจะได้เวลาของเรากลับมาแต่คงต้องยอมปล่อยมือและบอกลา
นอนข้างล่างไหมขามันร้อนนะสิเนี่ย
ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ
แต่หนูจะร้อนเนี่ยตัวเราร้อนกันหมดแล้วเนี่ย ทิ้งตัวมากเลยนะห้ามอุ้มห้ามนั่นกันเลยนะเนี่ย แกะบูไหมเล็กแกะบูไหม แกะบูไหม ค่อยๆนอนนะ นอนพักกันอีกสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึงเดี๋ยวเรากินใหม่นะ โอเคไหมคะ หายใจ
ของพี่โดนัททัศนะ แต่ว่า
เอ้ย ไม่กลัวนะไปมีความสุข น้องหลง ไม่ไปแล้ว ไม่ต้องเลยเล่น พี่ดูอยู่กับไปเหรอ อยู่กับไปเหรอ ไม่ใช่ โอเค หาบ้านสวยๆนะ ไปอยู่กับป๊าป๊าก่อนนะ ขอบคุณนะที่ดูแลตั้งแต่เล็กนะ ไปกันเป็นคนคนดีนะลูกนะ ไปอยู่กับพ่อก่อนนะเดี๋ยวเราตามไปกับไป รู้ไหมคะ ไปอยู่รับใช้พ่อก่อนนะ
เราเคยบอกว่าเวลาสัตว์ตายอ่ะ อย่าร้องไห้เพราะเดี๋ยววิญญาณเขาจะเป็นห่วงเรา
ก็นี่ไงบอกไม่ต้องเป็นห่วงแล้วไง
เออไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงแม่แม่ไม่ยึดหนูไว้แล้วบอกแล้ว
เดี๋ยวเราก็ได้เจอกันนะเล่เราทำกันมาขนาดนี้นะ ไปวัดทุกวันเลยตามเสียงสวดมนต์ไปนะลูกรู้ป่ะ
จำทางเขานอนลูกแม่เขานอนนะ
เดี๋ยวแม่มีเอาหนูไปไว้ที่บ้านใหม่นะรู้ป่ะลูก ไปปะ
ใส่เสื้อสวย
อยู่บ้านใหม่กันนะ อ่า
ๆไปทางนู้น
บ้านดีด้วยลูก
แล้วเจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะได้เจอกันใหม่ ที่ใดที่หนึ่งฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้นวันที่เราได้พบกันใหม่ See you again. อย่ากลัว รักของเราจะหายไปแค่เรานั้นต้องลา ภาพของเธอแม้นานเท่าไร จะยังคงชัดเจนไม่เปลี่ยนไป ยังอยู่ในใจนี้
พาลูกมาเที่ยวค่ะพาลูกมาเที่ยวอังกฤษเหรอนี่อังกฤษเหรอคะโอ้
คนที่ไม่เคยมองเห็นสักเท่าไรคนที่ฉันเองดูเหมือนไม่ใส่ใจยังจะเข้าใจว่ารักเธอมากกว่านั้น
โห
อยากจะได้เวลาของเรากลับมาแต่คงต้องยอมปล่อยมือและบอกลา ได้แต่ยิ้มให้กับเธอ แล้วเจอกันใหม่ ที่ใด
ยังนอนอยู่ที่นอนอยู่เลย
ที่หนึ่ง ฉันคงคิดถึงเธอมากเลยไม่รู้เมื่อไรจะ
Morning. Morning ครับ Morning
ได้เจอ
Morning.
กันไหม ที่ใดที่หนึ่งฉันจะคิดถึงและรอจนวันนั้นวันที่เราได้พบกันใหม่ See you again.
แม่กินผมก็กินเขา
นี่ bye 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 bye
See you again. Oh.